เอาละครับเบรกนี้นะครับเราจะไปเริ่มกันที่ความยอดเยี่ยมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับล่าสุดเนี่ยก็เฉือนเอาชนะมาเลเซีย 2-1 ครับทำให้พวกเขาเนี่ยการันตีการเข้าไปลุยศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับที่ซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยครับ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม F นะครับเกมนัดสุดท้ายครับนัดที่ 3 ครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับสถานการณ์หลังผ่าน 2 นัดแรกเนี่ยไทยมี 4 แต้มจากการชนะมองโกเลีย 6-0 นะครับแล้วก็เสมอกับเลบานอนมา 2-2 ครับส่วนมาเลเซียเนี่ยมี 3 คะแนนนะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยต้องวัดกับทางเลบานอนนะเพราะว่าก่อนที่ทีมไทยจะลงสนามเนี่ยเลบานอนเขาเอาชนะมองโกเลียมาได้3-0 มี 7 แต้มนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยไทยต้องคว้าชัยเท่านั้นนะครับถึงจะการันตีเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับเพราะว่าเราเนี่ยชนะมองโกเลียมา 6-0 ประตูได้เสียดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตามภาพเลยครับแมตช์นี้เนี่ยถูกเลื่อนเวลาออกไปจากโปรแกรมเดิมที่ต้องลงแข่งขันเวลา 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ขยับไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับไปแข่งในเวลา 3 ทุ่มตรงครับเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยก็ต้องลงแข่งขันท่ามกลางสายฝนตลอดทั้งเกมนี่ครับดูสภาพสนามตอนทุ่มครึ่ง
อืมค่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวจริงๆก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ
คุณแม็กซ์ฤทธิเดชผู้ประกาศของเราเนี่ยไปพากงานนี้ด้วยแล้วก็เนี่ยตามคาดเลยมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสินะ
ก็ขอให้โทษไปที่คุณแม็กซ์แล้วกัน <laughs> ค่ะ
ครับผม เกมต้องเลื่อนออกไปนะครับ
<chuckles>
แล้วก็เกมการแข่งขันครับผลปรากฏว่าคู่นี้เนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกเลยครับและกลายเป็นทีม U23 ของไทยนะครับก็เฉือนเอาชนะมาเลเซียไปได้แบบสุดมันครับ2-1 ครับโดยคณะคำยกเนี่ยยิงให้ไทยนำก่อนนะครับในนาทีที่ 34 ครับแต่ว่าท้ายครึ่งแรกครับนาทีที่ 40 เราเสียประตูจากลูกเซตพีซอีกแล้วครับเป็นทางไอซาฮาดีนะครับที่ยิงเข้าไปครับจากจังหวะลูกเตะมุมครับและเกมยื้อกันยาวถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังเลยนะครับเพราะว่าถ้าจบสกอร์นี้เนี่ยเราต้องไปลุ้นเป็นอันดับ
ค่ะ
2 ที่ดีที่สุด
อืม
1 ใน 4 กลุ่มนะจาก 11 กลุ่ม
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าช่วงทดเจ็บครับนาที 90+2 ครับคณะคำยกเป็นฮีโร่ครับกดคนเดียวนะครับ2ประตูเลยในเกมนี้ครับยิงประตูชัยครับในนาทีที่ 90+2 ครับพาไทยเอาชนะมาเลเซียไป2-1 นะครับ แล้วก็พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์กลุ่ม F นะครับด้วยการมี 7 คะแนนเท่ากับเลบานอนนะครับแต่ประตูได้เสียดีกว่าครับทำให้การันตีการเข้าไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ นี่ครับดู ความสะใจนะครับเพราะว่ายิงในช่วงทดเจ็บด้วยนี่ตารางคะแนนครับเราบวกมากกว่า3ลูกนะครับเพราะว่าตอนเลบานอนเอาชนะมองโกเลีย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
3-0 เนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องประตูได้เสียที่ต้องยิงมาเลเซียเยอะๆแล้วเพราะว่ายังไงประตูได้เสียเราเยอะกว่าแน่นอนนะครับขอให้เพียงคว้าชัยเท่านั้นครับ
อืม ค่ะ
อย่างดีครับคณะคำยกเป็นฮีโร่นะครับ
โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะในเกม่ที่มีเขาเนี่ยมีทั้ง
ใช
assist มีทั้งประตูด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
ถือว่าเป็นความชื่นมื่นกันเพราะว่าเราเจอฝน
ใช
2สนามเลย่อะ
ถูกต้อง
มันก็เป็นธรรมดาที่มันอาจจะรู้สึกแบบความกระหายลดลงไปบ้างนะคะแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีค่ะในสนามเนี่ยเล่นกันยากด้วยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำขังแล้วก็พวก
ครับผม ใช่ ถูกต้อง
น้ำอะค่ะมันก็ไปเพิ่มน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าถุงเท้าอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าทุกคนก็สู้กันอย่างเต็มที่
ใช่ ถือว่าทำได้ดีครับคว้า7แต้มนะครับใน
ค่ะ
รอบแบ่งกลุ่มนี้ครับรอบคัดเลือกครับแล้วก็การันตีเป็นที่เรียบร้อยครับ
อืม
จะไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับหลังเกมครับโค้ชวังครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าทีมต้องเจอกับสถานการณ์ที่ฝนตกมาทั้ง2แมตช์เลยครับทำให้ความกระหายเหมือนจะหายไปนะครับเพราะว่ามันต้องเลื่อนเวลาแข่งไงไอ้ที่แบบบิวอัพกันอยู่เนี่ยมันก็เลยแบบว่าโดนทิ้งระยะเวลาไปก่อนเกมนะครับแต่ทางโค้ชวังก็บอกนะครับว่าต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมครับคือมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้แบบเต็มที่นะครับพร้อมกับประกาศอัดฉีดก่อนแข่งขัน1ล้านบาทด้วยนะครับถ้าคว้าชัยในเกมนี้ได้แล้วก็คว้าตั๋วไปลุยรอบสุดท้ายได้ครับ
ค่ะ อืม อืม
เราเจอสถานการณ์นี้มา2แมตช์ฝนตกนะครับแล้วก็แน่นอนว่า ความกระหายเหมือนอาจจะหายไปแต่ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ คุณ นวลพันธ์ล่ำซำนะครับที่ท่าน ให้กำลังใจแล้วก็ support ในเรื่องของ แรงบันดาลใจด้วยอะไรต่างๆในเรื่องของเงินอัดฉีดนะครับก่อนแข่งซึ่งจริงเนี่ยเด็กผมก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาวอร์มหลายครั้งมากแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลัวเขา จะล้าจากแมตช์ที่แล้วด้วยแล้วก็ในเรื่องของ กระตุ้นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ท่านเองก็เป็นห่วงในตรงนี้แล้วก็ท่านก็ได้ให้เงิน นะครับสนับสนุนเงินอัดฉีดตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้บริหารของแต่ละสโมสรหรือโค้ชแต่ละสโมสรที่เพื่อน น้องนะครับที่เป็นโค้ชที่ ให้นักเตะ เข้ามาร่วมในแคมป์นี้แคมป์2ได้แล้วก็แต่ละคน ก็เข้ามาได้ช่วยยกระดับให้กับทีมในแคมป์ที่2นี้ได้
นอกจากนี้นะครับโค้ชวังก็ได้เปิดเผยถึงแผนระยะยาวในการเก็บตัวเรื่องของซีเกมปลายปีนี้ด้วยนะครับโดยโค้ชวังได้เผยว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีแคมป์ฟีฟ่าเดย์อีก2รอบครับก็จะต้องพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดทีละจุดนะครับโดยจะยึดนักเตะชุดนี้ครับเป็นโครงสร้างหลักครับเพื่อต่อยอดไปในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ครับ
ก็แน่นอนครับก่อนถึงซีเกมเรายังมีฟีฟ่าเดย์อีก2รอบนะครับอันนี้เราในแคมป์นี้แหละจะทำให้ ผมก็บอกเด็กๆแล้วว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยโอเคว่าผมเพิ่งมาถึงแคมป์ที่2ฉะนั้นไม่สามารถจะวางเทคนิคที่มันอะไรเยอะแยะซับซ้อนอะไรมากแต่ว่าพยายามแก้ทีละข้อทีละข้อนะครับ เพราะว่าแคมป์2ต่อไป มีแคมป์3ในเดือนตุลาคมอะไรเนี้ยอาจจะเรียกเข้ามาแล้วก็คงเป็นนักเตะที่โครงสร้างหลักชุดนี้นะครับเพื่อจะต่อยอดไปในต่อไปในซีเกมนะครับ
ครับก็เตรียมทีมต่อเนื่องนะครับขณะที่คนนี้ครับคณะคำยกครับกองกลางทีมชาติไทยที่ยิง2ประตูในเกมนี้ครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับที่สามารถพาทีมไปถึงเป้าหมายได้ส่วน2ประตูที่ทำได้เนี่ยก็ไม่ใช่ความสามารถของเขาคนเดียวนะครับแต่เกิดจากเพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่นะครับนี่ครับให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมนะครับกับ
อืม
การยิง2ประตูในเกมนี้ครับคณะยังบอกอีกนะครับว่าเป้าหมายในครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องการที่จะให้ทีมไปเล่นในรอบสุดท้ายให้ได้นะครับรวมถึงเป็นความท้าทายที่จะต้องพัฒนาทีมต่อไปครับแล้วก็ยกระดับของตัวเองนะครับส่วนการแข่งขันซีเกมที่จะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านในครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
ก็รู้สึกดีใจก่อนเลยครับที่สามารถพาทีมไปยังเป้าหมายให้ได้ และก็2ลูกนี้มันไม่ได้เกิดจากผมคนเดียวหรอกครับ มันเกิดจากเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่น และก็ช่วยกันเต็มที่มากกว่าครับ ก็การที่ผมมาช่วยครั้งนี้นะครับ คือเป้าหมายผมช่วยทีมให้ไปยังเป้าหมายหรือไปรอบต่อไปให้ได้ครับ และก็ มันก็เป็นความท้าทายของผมที่ต้องการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อยกระดับตัวเองครับ และก็ซีเกมเหรอครับ ก็เต็มที่แน่นอนครับ แชมป์ก็ จัดที่ประเทศไทยครับ ก็ต้องใส่เกินร้อยครับ
โอ้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับได้ชื่นใจกันบ้างพลาดมาหลายแชมป์แล้วทีมฟุตบอลไทยนะ
ค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะแต่ชุดนี้ก็น่าสนับสนุนนะคะเราเห็นการรวมใจกันในสนามวิ่งกันสู้ฟัดมากๆเลยนะคะในทุกเกมที่ได้ลงทำการแข่งขันนะคะแล้วก็คณะเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่นะคะแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่ให้ความทุ่มเท
ครับผม ครับผม ใช่
หลายๆ อย่างเลยแล้วก็เนี่ยค่ะเรามองไปถึงเรื่องของซีเกมด้วยนะเพราะว่าชุดนี้เองก็จะต่อยอดกันไปด้วยนะคะหวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้าไปลุยเอเชียนคัพ
ครับ ครับ
2026 รอบสุดท้ายสำหรับช้างศึกในชุดนี้นะคะจะทำผลงานได้อย่างเต็มที่
ครับผม
นะคะ